นางเอ้ยเป็นลูกกำพร้า
ตอนนี้ที่นี่เป็นของเราหมดแล้วนะแม่ แม่เลือกเอาเลยนะว่าแม่อยากนอนตำหนักไหน ตำหนักนั้นดีไหมล่ะจ๊ะ วิจิตรดี
เอาสิลูก แม่ชอบ
ไม่ได้นะเพคะ ตำหนักนี้ เป็นของพระราชบิดา กษัตริย์องค์เก่า เป็นตำหนัก อันทรงพระเกียรติ ห้ามผู้ใดที่ไม่มีเชื้อพระวงศ์เข้าเด็ดขาด
คุณท้าวเทพทอง ฉันยังไม่ได้สะสางกับแก เรื่องที่แกเคยตบหน้าฉัน คุกเข่าลงไป ฉันบอกแกว่า ให้คุกเข่าลงไป ก็แค่นี้แหละ ลีลาอยู่ได้
มีเรื่องอะไรกัน
เออ องค์เหนือหัวเพคะ คนพวกนี้ ทำไม่ถูกต้องเพคะ
เจ้าพี่เพคะ ก็คุณท้าวนะสิเพคะพูดไม่ดีกับน้อง กล่าวล่วงเกินน้อง บอกว่าห้ามเข้าตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้าง น้องไม่อยู่ที่นี่ก็ได้นะเพคะ
ไอ้ ไอ้อย่าไปเลยนะ ได้โปรดอยู่ที่นี่ คุณเท้า
เพคะ
ไอ้อยากได้อะไร ก็ให้เขาไปสิ อย่าขัดคำสั่งเข้าใจไหม
แต่
ไม่มีแต่
เพคะ
ขอเดชะมีฤาษีมาขอเข้าเฝ้าพระเจ้าค่ะ
ฤาษีงั้นเหรอ
ทำยังไงดีแม่
แม่หมอ แม่หมอ เราต้องตามมันไปไหม
อี เลือดแม่หมอ
ร่างจะรับไม่ไหวแล้ว คณิธีตามข้าไปก่อนปล่อยมันไป
อ่ะงั้นงั้นเดี๋ยวอ้าย ข่มเจ้าพี่ให้เอง นะจ๊ะ
ได้ลูกได้ได้ แม่หมอไปไป
โอ้ยเลือดเต็มเลยแม่หมอ
มันซ่อนอยู่ในวังนี้สินะ
เจ้าเป็นใคร มาขอพบเราทำไม
จำข้าไม่ได้แล้วสินะ เอาเถอะ พูดไปก็ไร้ประโยชน์
แล้วไม่ยืนมองหาอะไรฮะไอ้แก่ เจ้าพี่ น้องคิดว่ามันต้องมาขโมยของแน่เลยเพคะ
นี่เอง อย่าทำบาปไปมากกว่านี้เลยนะ มันไม่คุ้มกับสิ่งที่เองจะต้องทรมานในภายภาคหน้าหรอกเชื่อข้าเถอะ
ห่วงตัวเองก่อนดีกว่าไหมจ๊ะ ฮะ แก่จนจะลงลงอยู่แล้ว
ช่างต่างกันจริงๆนะ พรหมทัต เองมองดูคนข้างๆเองให้ดีนะ ว่าเองรักคนแบบนี้จริงๆใช่ไหม
เจเจ้าพี่เพคะ มันพูดมาก ไล่มันออกไปเลยเพคะ
ทหาร จับมันออกไป เราอย่าให้ใครมาเข้าเฝ้าเราอีก
ไม่ต้อง ข้าไปเองได้
มันเป็นใคร ทำไมหายตัวได้ เจ้าพี่ เจ้าพี่เพคะ รีบกลับตำหนักก่อนเถอะเพคะ ไปเพคะ
ขอเดชะผ้ายางหนเก้าเพลานี้นักโทษเอื้อยหนีออกจากคุกไปแล้วพระเจ้าค่ะ
ฮะ มันหนีออกไปได้ยังไง ต้องเป็นไอ้แก่เมื่อกี้นี้แน่เลยเพคะ ที่ช่วยมันออกไป
ตอนนี้นางอยู่ไหน
เรียบร้อยแล้วจ้าแม่หมอ เออ แล้วอย่าลืมคืนร่างเมียชมด้วยนะ
เออข้าคืนแน่ นางคณิธีนั่งลง
ทำไมล่ะแม่หมอทำทำไมฉันต้องนั่งลงล่ะ
ระหว่างนี้ เอ็งต้องทำพิธีแทนข้าไปก่อน
แม่แช่มเป็นไรอะ
เอ้ย ข้าไม่ใช่เมียเอ็ง ร่างกายนี้มันอ่อนแอปวกเปียกจริงๆนางคณิธีฟังนะ อีกไม่นานร่างนี้ก็จะต้องตาย
แม่แช่มอย่าเพิ่งตายนะ
ข้าจริงๆ ช่วยด้วย ฮะขาด
นี่มัน นี่มันอะไรอะแม่หมอ ฉันไม่เข้าใจ
ร่างนางแช่ม มันรับพลังของข้าไม่ไหว อีกไม่ช้า ข้าก็ต้องออกจากร่างไปหาร่างที่เข้ากับข้า แล้วในระหว่างนี้ คนที่จะต้องคอยเติมของ ก็คือเอง
ฮะ ฉัน ฉันเนี่ยนะแม่หมอ ฉันเนี่ยนะ
ใช่สิ แล้วถ้าเองไม่ทำ แล้วข้าไม่อยู่ ไอ้พรหมทัตมันมีสติขึ้นมา เองยอมหรือ
ไม่สิไม่ ฉันไม่ยอมฉันไม่ยอม แม่หมอ
ว่าแล้วไง
แม่หมอบอกฉันมาเลยว่าฉันต้องทำยังไงแม่หมอบอกฉันมาเลย
เจ้าต้องกินของสดทุกวันเพื่อให้มีพลังเพียงพอกับการทำพิธี ข้าจะจุดธูปเรียกอาจารย์ของข้าให้มาคุ้มกันเองแทนข้า แล้วถ้าใครคิดจะมาทำร้ายเอง อ่านตำรานี้เอา เอาไปอ่าน
แล้วระหว่างนี้ เจ้าจะเอายังไงต่อพระมเหสี
หม่อมฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเพคะ ไม่รู้ว่าเจ้าพี่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า
อะไรก็แล้วแต่นะ เราอยากให้เจ้านึกถึงใจของพระลบให้มากๆถึงพระลบจะเป็นเด็กที่เก่ง และดูกล้าหาญเกินตัวแต่เด็กก็คือเด็ก ไม่ควรมาเจออะไรแบบนี้ด้วยซ้ำ
หม่อมฉัน เข้าใจเรื่องนั้นดีเพคะ เพราะหม่อมฉันเองก็เคยเจอมาก่อน หม่อมฉันรู้ว่ามันเจ็บปวดเพียงใด
เสด็จแม่ ส่วนนี้ลบทำดีไหมพระเจ้าค่ะ
ดีขึ้นจ้ะลูก เก่งมาก
เย้ ลบจะร้อยพวงมาลัยไปขอบคุณท่านตา ตอนนี้ท่านตากำลังเข้าไปหาวิญญาณของนางหมอผี ลบเชื่อว่าไม่นานก็จะจับมันได้พระเจ้าค่ะ พ่อจะได้กลับมาเป็นปกติ เราจะได้กลับมาเป็นพ่อแม่ลูก
ใครพ่อเจ้า
เสด็จพ่อ
ถอนคำพูดเดี๋ยวนี้ เจ้าไม่ใช่ลูกข้า เด็กในท้องนี่ต่างหาก คือลูกของข้า
อุ๊ย เจ้าพี่ อย่าทรงพูดแบบนั้นสิเพคะ อายเขา
พรหมทัต นั่นไม่ใช่ลูกของลูกนะมันเป็นลูกของธนาเทพต่างหากล่ะ เรื่องนั้นลูกก็รู้ไม่ใช่เหรอ
เจ้าพี่ ทรงเชื่อมันเหรอเพคะ
พี่ไม่เชื่อใครทั้งนั้น พี่เชื่อแค่เจ้าคนเดียว
เสด็จพ่อทรงมีสติสิพระเจ้าค่ะนี่ไม่ใช่พระองค์ เสด็จพ่อกำลังโดนทำของอย่าให้มันชนะจิตใจที่แท้จริงของเสด็จพ่อ โอ๊ย
แม้แต่ต้องตัวข้า
โอ๊ย
พระลบลบพระลบลูก
เจ้าพี่ แน่พระทัยแล้วเหรอเพคะ ว่าทำแบบนี้เราจะไม่เสียพระทัยทีหลัง แน่พระทัยแล้วเหรอเพคะ ว่าจะปล่อยให้มนต์ดำครอบงำจิตใจของเจ้าพี่จนทำลายครอบครัวแบบนี้ ทรงมีสติสิเพคะ ลืมแล้วเหรอเพคะ ว่าเราเคยรักกันมากแค่ไหน
เราไม่เคยรักเจ้า อ้ายบอกเราหมดทุกอย่างแล้ว เจ้าปลอมตัวเป็นอ้ายไม่พอ แถมยังมารังแกอ้ายอีก ไร้ยางอาย นี่บุญแค่ไหนแล้ว ที่อ้ายไม่สั่งประหารพวกเจ้า ออกไป ออกไปทั้งแม่ทั้งลูก ไปให้พ้นสายตาเรา แล้วอย่ามายุ่งกันอีก
เสด็จพ่อทรงตื่นสิพระเจ้าค่ะมันไม่ใช่แบบนั้น
ออกไป
ตีมันเลยพี่
หุบปากไปเลยนะนางคณิษฐา
พอกันที ลบ ไปเถอะลูก ไปจากที่นี่ ไม่ต้องทน ทำสำเร็จแล้วนะอ้าย ดีใจด้วย อยู่ด้วยกันไปเลยนะ และไม่ว่าเจ้าพี่จะตามให้หม่อมฉันกลับมายังไง หม่อมฉันก็จะไม่มีวันกลับมาเหยียบที่นี่อีก
ดี ออกไปเลย แล้วอย่ากลับมาที่นี่ ออกไป
หม่อมฉันกับลูกลานะเพคะ ปะลูก
เสด็จแม่ ถ้าอยากจะเสด็จหนีออกไป ก็ออกไปได้เลยนะพระเจ้าค่ะ
ไม่หรอก ลูกของแม่อยู่ที่นี่ แม่จะไปไหนได้ล่ะ
เจ้าพี่ เสด็จกลับกันเถอะเพคะ อยู่ที่นี่เนี่ย เหม็นกลิ่นดิน
เฮ้ย ท่านฤาษีเออ ข้างในเป็นยังไงบ้างเจ้าคะ
หนักอยู่ ข้าหาจิตของนางแม่หมอผีนั่นไม่เจอ มันกำลังซ่อนตัวอยู่แต่ข้าเชื่อว่ามันคงซ่อนได้ไม่นานหรอก ข้าจะวางกับดักล่อมันเอาไว้
เออแล้วองค์เหนือหัวจะทรงหลุดพ้นจากมนต์ดำไหมเจ้าคะ
หากจะพ้นจากมนต์ดำมีอยู่สองวิธีคือ ทำลายของ ไม่ก็ทำลายคนทำของ
นางแม่หมอสินะ
ถ้าฉันเจอมันฉันจะเป็นคนฆ่ามันเอง
ฉันเอาด้วย
<laughs> ถ้ามันง่ายอย่างนั้นก็ดีนะสิ
นั่นพระมเหสีกับพระโอรสเสด็จออกมาแล้ว
กันแสงด้วยเกิดอะไรขึ้น
พระมเหสีเพคะพระราชมารดาทำอะไรพระมเหสีหรือเพคะ
ไม่ใช่จ้ะ เจ้าพี่ต่างหาก
ฮะ ตามมาถึงนั่นเลยเหรอ
เอ้ยจะพาพระลบออกไปจากที่นี่ เอื้อยไม่อยากให้ลูกเจอ แบบที่เอื้อยเจอ เอื้อยรับไม่ได้ ในเมื่อคนที่เขาขอให้เรากลับมา เขาจำเราไม่ได้ แล้วเราจะอยู่ต่อไปเพื่ออะไร
เสด็จพ่อ
อย่าพูดถึงเขาเลยลูก เขาลืมเราแล้ว ลูกอยู่กับแม่นะ แม่จะเลี้ยงดูลูกอย่างดีเอง
ลบเสียใจ
พวกเจ้าทุกคนก็เหมือนกันนะ อย่าอยู่ที่นี่เลย อยู่ไปก็จะเจ็บตัวเปล่าๆ ไปกันเถอะลูก ลาก่อนนะจ๊ะ จีกลิน พี่เกสร ไปลูกไป
ข้าไปนะ พวกเองก็รักษาตัวเองให้ดีแล้วกัน
เจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ
จงมา จงมา จงตื่นจงฟื้น พระอาจารย์ ตามมาตามกลิ่นธูปข้ามา จงตื่น จงมา จงมา ตามกลิ่นธูปมา
เรียกข้า มีอะไรตอบแทน
นางผู้หญิงคนนี้ จะกินของสดถวายท่านทุกวัน
เอ็งเหรอ
ต้องไขว้แขนแบบนี้
ไอ้ไอ้ทำอะไรกับเราทำไมเรามาอยู่ที่นี่
ทำแบบนี้เพื่ออะไรคณิตถีอยากเป็นแบบนางแม่หมอเหรอ
แต่ไงแม่หมอมันก็ต้องกลับมา
ช่วยด้วย เจ็บมากไหมจ๊ะ เดี๋ยวเราช่วยทำแผลให้นะ
ไม่ต้อง
แม่ไม่เป็นอะไรนะจ๊ะ
แม่ไม่เป็นอะไรหรอกลูก นอกจากเป็นหมอผี มาให้ข้าสิงซะดีๆไอ้เด็กน้อย
สงสารแต่แม่ปลาบู อาศัยอยู่ ในฝั่งคงคา นางเอ้ยเป็นลูกกำพร้า ถึงเวลา มาร่อนรำ ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตาย ในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ย กำพร้า พร่ำเรียกหา แม่ปลาบูทอง ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำ